สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรแม้วันนี้โชคดีครับเรามาอยู่กันที่หมู่ 4 บ้านโชคดีครับตำบลบ่อเวนนะครับอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีที่นี่เจ้าของสวนเขาครับปลูกทุเรียนนะครับไว้ตั้งแต่อายุ 3 ปีมี 5 ปีมี 10 ปีมีสำคัญครับเขาบอกว่ามี 500 กว่าต้นใน 500 กว่าต้นเนี่ยนะครับแปลงนี้นะครับเปลี่ยนมาจากทั้งมีเงาะนะมีสละเปลี่ยนมาอย่างนั้นที่สำคัญครับเขาบอกว่าเมื่อปี 66 เขาได้ผลผลิตเฉพาะแปลงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 20 ตันแต่พอปี 67 ครับลดลงมาเหลือ 15 ตันปีนี้ครับเขาบอกคาดการไว้ว่า หลังจากใช้สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยจะเพิ่มมาถึง 50 ตันด้วยกันเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกับเจ้าของสวนนะครับและภรรยาเจ้าของสวนครับสวัสดีครับ
ครับ
ทั้งสองท่านครับ ช่วยแนะนำตัวได้ครับผม
ครับผม นายปรีชาชัชวาลตะการตาอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4ครับ
ดิฉันนางจำเรียงชัชวาลตการตาแม่บ้านผู้ใหญ่หมู่ปีครับ
เป็นแม่บ้านนะครับผมแนะนำเริ่มต้นเป็นภริยาสุดท้ายเป็นแม่บ้านนั่นเองนะครับท่านผู้ใหญ่ผมขออนุญาตเรียกผู้ใหญ่
ครับครับ
ผมถามผู้ใหญ่ปรีชาก่อน
ทุเรียนเพราะเรามันอาชีพทุเรียนอยู่แล้วแต่ว่าเรามีหลายแปลงที่ปลูกทุเรียนอยู่
อ๋อ ตรงนี้ก็มีอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะ
ค่อนข้างเยอะครับ
เพราะว่าดูแล้วเป็นภูเขานะฮะเป็นเขาเป็นเนินเขาและเราใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่ปลูกมะควายแรกๆครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
ทำไมถึงติดใจคู่หูมหัศจรรย์ครับ
พูดง่ายๆว่าเราไปดูทุกสวนเรามองใบอ่ะใบเรามันจะดำกว่าเงากว่ามันจะเหมือนก็จะสวยกว่าเพราะว่าที่นี่มันใช้กันไม่ทุกสวนมันใช้ไม่กี่สวนแต่ว่ามันมีสวนหลายสวนเราก็เห็นว่าสวนที่เราใช้เนี่ยกับไอ้สวนที่เขาไม่ใช้เนี่ยยาฆ่าหญ้ากับยาฆ่าแมลงก็ใช้พอๆกันเหมือนกันแต่ที่นี่ใบเราจะสวยกว่า
คือโดยชาวสวนทั่วไปเนี่ยถ้าใบดีอย่างอื่นจะตามมา
ใช่ครับ
พอมันใบดีก็ต้องหมายความว่าทรงต้นทรงอะไรมันก็จะตามมาด้วย
มันก็ดีครับ
มันก็ดีไปด้วย
ก็ทุกอย่างก็ดีไปหมด
แล้วพอมันเป็นดอกแหละครับ
ดอกก็นี่ก็ใช้ตัวนี้ครับที่ว่าเปิดตาดอก
เปิดตาดอก
ครับ
ก็ใช้มาโดยตลอด
ก็ใช้มาตลอด
ก็หมายความว่าดีมาโดยตลอด
ครับ
ผมขอพาดผ่านมาเลยเพราะเรื่องเก่านั้นเราหยุดไว้แค่นั้นก่อน
ครับ
นะครับเรามาตอน 2566 กับแปลงนี้เท่านั้นนะครับ
ครับ
แปลงนี้มีทั้งหมดทุเรียนทั้งหมด 500 ต้น
ครับ
ถูกไหมครับ500 ต้นเนี่ยมีอายุกี่ปีบ้างนะครับ
มันก็มี2 ปี 3 ปีมันเป็นล็อกๆแต่ล็อกที่ว่ามันเป็นลูกอะล็อกที่เป็นลูกอะมันมีอยู่ประมาณสัก350ต้น
350 ต้น
ครับ
เราคุยเฉพาะ 350 ต้นเนี่ยนะครับ
ครับผม
350 ต้นเนี่ยให้ผลผลิตมากี่ปีแล้วครับ
2-3 ปีละ
ก็ 3 ปีคือไล่มาตั้งแต่ปี 66 67 แล้วก็เนี่ย68
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผมขออนุญาตเท้าความไปที่ปี 2566 ครั้งนั้นนะครับ350 ต้นเนี่ยนะครับที่ให้ผลผลิตมาเนี่ยตอนนั้นน่ะเราก็ใช้คู่หูโดยตลอดถูกไหมครับปีนั้นเราได้ผลผลิตมากี่ตันครับ
ใช้ตลอด ดีฮะมันก็ปี66มันก็ได้มาได้20 ตัน
ปีถัดมาล่ะครับ 67
พอปีถัดมาพูดง่ายๆเลย <laughs> หยุดใช้ไปหน่อยก็ว่าลองพักเปลี่ยนไปตัวอื่นมั่งมันก็แตกไปอ่อนถ้าไม่หยุดพอดีปี67อ่ะตอนที่ทุเรียนเป็นลูกไข่ไข่อ่ะฝนตกไม่หยุดอยู่พักหนึ่ง10 กว่า วัน มันก็เลยแตกใบอ่อน แต่ทุกปีทุกปีที่เคยใช้ตัวนี้อยู่มันแตกใบอ่อนมามันก็ยังไม่สลัด แต่ปีนั้นเราไม่ได้ใช้พักไปปีหนึ่ง
ได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
ได้ไป 15 ตันครับ หายไป 5 ตัน
5 ตัน แล้วเรารู้สึกยังไงครับถึงกับการ
ก็เลยพอตัดทุเรียนเสร็จ เราก็เลย โทรหา ตัวแทนใหม่ซื้อกลับมาใหม่
ครับผม กลับไป
เริ่มบำรุงตั้งก็ตัดทุเรียนไปแล้วเริ่มบำรุงมาใหม่
โอ้
มันก็กลับมาสภาพปกติอีก
ครับ ก็หมายความว่าสิ่งที่เราไปนั้นเราก็รู้ได้ว่ามีการที่เรานอกใจไปครั้งหนึ่ง
ครับ
สุดท้ายเราก็สู้แฟนตัวจริงไม่ได้ถูกไหมครับพอกลับมาครั้งนี้ครับผมขออนุญาตมาปีนี้เลยเราบำรุงตั้งแต่ต้นปี68ถูกไหมครับ
ต้นปี
ต้นปี
6
ปลายปี 67สิ
68 6ปลายต้นปี 68ใช่ครับ
ต้นปี 68ใช้
เพราะรุ่นนี้มันจะต้องไปตัดเอาปี 69 ใช่ครับ
คู่หูมา 69 นะ เราบำรุงมาตั้งแต่ต้นปี 68บำรุงมาในขนาดเนี้ยต้นทุเรียนเรามันเป็นใบหรือเป็นดอกยังไงช่วยเล่าให้ฟังดูครับ
ใช่ครับ ก็ดอกก็ปีนี้ดอกดีนะครับเพราะเพื่อนๆมันก็เข้ามาดูมันก็ว่ามีสวนผมเนี่ยที่ว่าดอกรุ่นใกล้ๆจะบานเนี่ยอีกสัก5 วัน 6 วันนี่เริ่มจะบานเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 70-80% คือในหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้มีสวนเนี่ยที่ว่าดอกมากเขาหมด
โอ้โหออกถึง 70-80% เลยใน500ต้นนี้ออกสักกี่ต้นครับ
ครับ ล็อกที่ออกประมาณ350
โอ้
350ก็ประมาณสัก300ต้นได้อะเหลือไม่ถึง50ต้นอีก50ต้นตอนนี้มันก็เป็นตาปูหมดละ
300ต้น มาใหม่อีกแล้วนะฮะ
มาใหม่แล้วครับ
มาใหม่อีกแล้วแพลตฟอร์มของดอกเป็นยังไงถ้าเราดูในสายตาของผู้ใหญ่นะ
ดีครับดีครับสมบูรณ์ดี
พอถึงดอกเสร็จตอนมันเป็นผลเนี่ยครับมันติดดีไหม
ติดดีครับขอให้ดอกดีอย่างเดียวครับผมเรื่องติดอ่ะมันใช้อยู่ตลอดอยู่แล้วมันก็ติดดีอยู่แล้ว
อ๋อเจ๊เลียงช่วยบอกผมหน่อยเถอะว่าตอนที่มันเป็นผลน้ำหนักมันเป็นยังไง
เคยทดลองนะกิ่งนั้นนะมี21ลูกอะ
ครับ
แล้วเอาไว้หมดอะน้ำหนัก3 กิโลครึ่งเท่ากันหมดเลย และเนี่ย ที่แล้วหลังๆมา จะเอาออกไม่มากลูกก็สวยน้ำหนักก็ สวยอะ3 โลไม่ต่ำจาก3 โล
โอ้3 โลเนี่ย3 โลครึ่งทั้งหมดทั้งกิ่งเลย
ใช่
โอ้แปลกมากเลยนะแล้วก็เราเนี่ยสีล่ะครับสีของลูกหนามของลูกเป็นยังไงช่วยบรรยาย
หนามเขียว
ครับ
หนามเขียวหนามสวยสีสวย
สีสวย
ใช่
รสชาติ
รสชาติดีแต่ว่าเนื้อข้างบนเนี้ยมันจะสีสู้ข้างล่างไม่ได้มันจะดอกปากเกนนิดๆแต่ถ้าเวลาสุกแล้วนะเนื้อไม่แพ้ใคร แต่ตอนตัดแก่จัดน่ะเนื้อมันจะสีมันจะดอกปากเขาหน่อยนึง
นิดหน่อยครับ
ใช่
มันเป็นที่พื้นที่ดินครับ มันเป็นที่ดิน
ที่ดิน
ครับ
อ๋อสีเนี่ยมันก็จะมาจาก
ดินครับ
อาหารในดินด้วย
อาหารในดิน
อ๋อ
ถึงเราจะใส่อาหารเราจะฉีดยาเร่งสียังไงมันก็สีก็จะไม่ขึ้น
อ๋อ
พูดง่ายๆว่า เราจะตัดเราต้องเอาทุเรียนไปตรวจ พอกรมวิชาการเกษตรผ่าทุเรียนเราไปปั๊บเนี่ยบอกว่าเปอร์เซ็นต์เราไม่พอ เพราะเขาดูสีเราว่าสีเราเนี่ยอ่อนกว่าเขา
อ๋อ
แต่พอตรวจแล้วเปอร์เซ็นต์แป้งเราดีกว่าของคนไอ้ที่เหลืองแป๊ดๆเลย
โอ้ก็หมายความว่าบางมันแค่เรื่องของสีที่มัน
ใช่ครับ
มีปฏิกิริยาของเรื่องดินมาเกี่ยวข้อง
มันใช่มันเป็นที่เนื้อจะมองว่าไม่สวยเท่านั้นเองแต่พอมันสุกปั๊บเนี่ยมันจะกลับคืนสวยหมดเลย
โอ้
แต่ตอนดิบๆมันจะไม่สวยกว่าเขาหน่อยเดียว
ครับปีนี้68ดอกขนาดนี้เนี่ยครับถ้าตามที่ผู้ใหญ่เล่าถึงประสบการณ์ทั้งหมดมาเนี่ยตีไว้กี่ตันกันครับผม
ตีไว้แบบต่ำๆมา50 ตันเราคิดดูว่าต้นหนึ่งเราจะไว้ประมาณกี่ลูกแล้วมันจะได้ประมาณกี่โลแล้วเราเอามาหารดูกับต้นเราเนี่ยมันก็ไม่ต่ำจาก50ครับ
อย่างต้นอายุ10 ปีเนี่ยเราไว้สักกี่ลูกครับ
ก็60 70 5 ปีก็อยู่ประมาณ30
ต้น5 ปีแล้วครับ
40
อันนี้ถือว่ามาตรฐานของเราใช่ไหมครับ
มาตรฐานในใจเราที่ว่าเราเคยทำ
เคยทำแล้วมันได้แน่นอน
ครับ มันได้แน่นอนครับ
ทั้งที่บางคนเขาเรียกว่าสายแบกมัน
จริงๆแล้วถ้ายาเราดีอะไรเราดีผมว่ามันไม่ได้แบกนะมันก็โตเสมอจริงๆถ้าเราขืนเอาไว้เยอะมันจะมีปัญหาตอนเราตัดเสร็จต้นมันจะโทรมแต่นี่พอตัดไปแล้วก็ต้นก็ยังปกติ
ก็แปลว่าเราสม่ำเสมอในการดูแลรักษาเขาถูกไหมครับความสม่ำเสมอนี้คาดการไว้ว่า50เป็นขั้นต่ำนะครับเราได้มองว่าคนอื่นเนี่ยที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ทั่วไปเนี่ยกับของเราใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับมันต้นทุนมันแตกต่างกันไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันก็แตกต่างกันนะครับเราก็พูดว่า ของทุกอย่างมันก็ราคาไม่เท่ากันแต่ตอนนี้พอเรามาใช้ตัวนี้มันก็เหมือนว่าเราไป ทับตัวอื่นลง
อ๋อไป drop เขาลงหน่อย
มัน drop ตัวนั้นตัวอื่นลงไป
ครับ
เราก็หันมาใช้ตัวนี้ซะส่วนใหญ่
ก็ถือว่าก็อยู่ในรายจ่ายที่ไม่สูงมากถูกไหมครับ
ไม่สูงมาก
วันนี้ก็ถ้าอยากจะให้นะครับผู้ใหญ่นะครับได้บอกพี่น้องนักการเกษตรที่กำลังค้นหาผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยเหลือแล้วก็เรียกว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็ปลอดภัยจากสารพิษเจือปนเนี่ยผู้ใหญ่ช่วยบอกเขาด้วยนะครับว่า อย่างไรครับ
ครับก็เราเป็นชาวสวนนะครับก็อยากจะบอกชาวสวนว่า ชาวสวนถ้าเจอของดีๆก็อยากจะบอกชาวสวนด้วยกันว่าให้หันมาใช้ของดีๆดีกว่าเพราะผมไปหลงทางไปสักปีหนึ่ง เมื่อปีที่แล้วมันเหมือนกับเราเดินหลงทาง เราเดินทางนี้มาตลอดมันก็ดีมาตลอดแต่ตอนนี้พอดีคนนู้นมาพูดอย่างนู้นคนนู้นมาพูดอย่างนี้ก็เลยลองดูใหม่ว่าลองสับไปอย่างอื่นสิพอสับไปแล้วมันไม่ได้แล้วก็ต้องหันกลับมาเดินทางเก่า ครับ
ในฐานะภรรยา ทำไมไม่เตือนเขาครับ
ก็บอกแต่ว่าก็ต้องให้เรียนรู้ที่ทิ้งคือไม่ได้ใช้ทิ้งทั้งหมดนะ แต่ว่าก็เอามาบวกเพิ่ม
ครับ
สับตัวนู้นสับตัวนี้ คือชาวสวนนะมันรัดอ่อนอ่ะมันทิ้งหมดอ่ะอะไรบอกมาดีเราก็ต้องทำเพื่อมันจะเพื่อที่ว่าดูที่ว่ามันจะได้ตามที่เราเคยกำหนดไหมแต่ทีนี้สรุปแล้ว
ใน
มันก็ไม่เป็นแบบที่เราต้องการ
ครับ เพ
ที่เราคิดว่าจะได้เท่านั้นเท่านี้มันก็หายไป
ราะเงินในกระเป๋าเราก็หายไปด้วย
ใช่
ถูกไหมครับดังนั้นเมื่อแม่บ้านดูแลเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเรื่องของต้นทุนรายจ่ายต่างๆก็บ่งบอกว่าบางครั้งหลงทางไปก็เตือนกันกลับมาอย่างนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งต้นแบบเราจะมาติดตามส่วนนี้อีกครับว่าที่ท่าน ผู้ใหญ่นะครับและเจ๊เรียงเนี่ยนะครับได้พูดกันไว้ว่าจะได้ถึง 50 ตันนั้น เราจะมาติดตามว่า 50 ตันกว่า หรือว่า 50 ตันลดเป็นอย่างไรกับผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ วันนี้เราทั้ง 3 ลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ